ครับสำหรับคลิปนี้ก็ กระผม ไปตลาดนัดมานะครับผม แล้วก็ไปเจอไอ้ต้นนี้มาแล้วครับผมเขาเรียกว่าหมอนทองนะครับ ผมก็เลยจัดมานะครับ ต้นละ102 บาทแล้ว120 บาทนะครับผม ดูการเลือกกิ่งของผมนะครับ ผมจะเลือกกิ่ง เป็นขั้นบันไดนะครับผม เพื่อนๆว่าสวยไหมครับ การเลือกกิ่งต้นทุเรียนเล็กของผมผมก็จะเลือกกิ่งประมาณนี้นะครับ กิ่งล้อมรอบนะครับผมขึ้นแบบล้อมรอบนะครับ กิ่งเล็กเพิ่งแตกออกมาใหม่นะครับ กิ่งหนึ่งครับผม ผมก็จะตั้งไว้ที่บ้านก่อนประมาณ1 อาทิตย์นะครับ ก่อนที่ผมจะนำไปปลูกนะครับ ครับ ดูยอดสวยไหมครับเพื่อน ยอดแตกตั้งแต่อยู่ที่ร้านแล้วนะครับ ครับประมาณอาทิตย์หน้านะครับผมก็จะนำมันไปปลูกนะครับผม ดูลำต้นนะครับเพื่อนๆลำต้นประมาณนี้นะครับ ผมได้ยินท่านผู้รู้บอกว่า ถ้าเลือกลำต้นเราต้องเลือก ที่เขาต่อสูงนะครับผม สูงจากข้างล่างนี่ครับผม ผมก็เลยเลือกที่เขาต่อสูงมานะครับ ต้นก็ใหญ่พอสมควรแล้วนะครับ ผมก็จะปลูกช่วงหน้าแล้งนี่แหละครับ ไม่รู้ว่ามันจะรอดหรือเปล่านะครับ แต่ผมก็ขอให้มันรอดนะครับผม เพื่อนๆว่าสวยไหมครับ ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ได้นะครับผม เอาครับ เดี๋ยวมาติดตามต้นนี้กันนะครับผมว่าผมจะปลูกมัน กี่ปีนะครับผมมันถึงจะโตให้ผมนะครับ โอเคนะครับผมฝากติดตามคลิปให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ